เปิดเปิดบางระจันแล้ววิ่งสู้กับผีเลยปะ
เดี๋ยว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  คือเดี๋ยวมันจะคึกเกินไงคือเดี๋ยวมันจะคึกเกิน
เปิดบางระจันแล้ววิ่งสู้กับผีเลยปะ
บางทีคึกเกินจะเริ่มหยิบไฟแช็กอะไรเงี้ย
เนาะ
<laughs> คือเกินจนเริ่มหยิบไฟแช็ก
ล่าเหรอ
ไม่ไม่ไม่ โอ้ลาละ
โอชั่น
มาจากเหมือนจะห้องน้ำ
อืมทำไมไวจังวะ
นั่นเหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ยผมหาทูบไม่เจอ
เดี๋ยวมันเน้น
เดี๋ยวโยนให้
เดี๋ยวนั้นจริงด้วย
เอ้ยผมซ่อนอยู่ผมซ่อนอยู่
พอซ่อนแล้วมันจะหาย
เบาๆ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 มันเห็นแล้ว
ตัวที่เว้นว่ะ ตัวตึงๆทั้งนั้น กางเขนวางไว้บนโต๊ะตรงนี้หนึ่งอัน
ไอ้คุณ คุณหาหาหากระดูกเลย
อยู่ไหนเนี่ย
ก็ดูอยู่เต็นท์ขาวอะอยู่ข้างที่แอบวันนี้
ก็
มันคือผีอะไรอ่ะ
เรื่องมันเน้น มั้ง
กะโหลก
ถ้าผมจะลองซ่อนนะรอบเนี้ย เป็นภาษาจีน
ไม่เห็น Ghost Orb
ฮะ
ไม่เห็น Ghost Orb ไม่เห็น Ghost Orb
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เอ้ยเดี๋ยวผมจะลองซ่อนนะ
ไอ้เหี้ย Mimic แท้
อีกยี่สิบวิครับผม
Ghost Event
ยังเหลืออะดรีนาลีนผมโยนไว้แล้วกัน
มีมีทอมไหม ล่าเหรอ
ลา
ใช่
แล้วเป็นไงวิ่งช้าไหม
ช้าเลย ดูนั้น
เดี๋ยวผมผมจะออกนะ
ลองกดยืนดิ
โอ้โหเว้ยไอ้สับ
เหยียบเกลือเน้นๆผมอยากให้เกลือมันเก็บ
มันสับไว้
stack ได้ปะ เกลือเก็บ stack อะ
อันนี้
หนึ่งอันก็ slow สองอันก็
เรียบร้อย
slow สองเท่า
ช้ายังช้าไหมซ่อนหนึ่ง
อยู่ทางเร็ว
ไปแล้ว
ไปเร็ว
ไปกลับบ้านได้ เลยวันนั้น
รูปเจอแล้วมั้งโอเค
ครบ
กลับครับผม
รออีเวนต์นี่นาน
เออ
ว่า
quest อีเวนต์จะทำอีเวนต์อะ
มันน่าจะนานอยู่นะ
ที่จั่วไพ่ไหม
ผีเป็นไรอะ อยู่ไหนอะ
มีมีไพ่
จั่วจั่วจั่ว
มีไพ่ด้วยเหรอ
เร็วนั้นนะ
ไม่มี
<chuckles>
นึกว่ามีไพ่
มีไพ่เกินไป
อีเวนต์อีเวนต์นั้นนะ
เร็ว เร็วเน้น
ไปแล้ว
เรเวนแนนท์เรเวใจหลงรักสาวพัทยา
สี่สิบห้าแล้ว
โอ้ว่ะ
จะถึงครึ่งแล้ว
ไปเลยครับกดเร็ว
แล้วเป็นบัฟแห่ง skin ผู้หญิงสี่คนวะสามสามเลยสามคน
ผมบอกแล้วอีกคนนึงต้องปรับเป็นผู้หญิง
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องปรับแล้ว
ไม่เกี่ยวหรอวะ
<chuckles>
เดียว
เกี่ยว
ถ้าผมปรับแล้วได้เดียวเจนนี่เกี่ยวแน่นอน
อ่ะ
อย่างเงี้ยเอาฮันเลย
เก็บไว้เออ
เฮ้ยไวว่ะคนนั้นเหรอ
น่าจะ
จะเป็นไหนนี่เหรอ
แอบแอบแอบ
แอบอยู่
อืม
เฮ้ยใช่เลยมีมิกหรือเปล่า
อย่าไปพูดอย่างนั้นดิ
คือถ่ายรูปผีแล้วผมละเหลือดูเลยจะเชื่อกับคือถ่ายรูปผี
เร็วนั้นเร็วนั้น
มันแห่
อืม
เฮ้ย ตกใจ
ผมมาทันนี่คือสภาพคือเดมอนนี่ยังอายเดมอนยังอายทานแบบนั้น
แชะนี่
เอาวะเราไม่ต้องมาหานักถ่ายรูปแล้ว
อยู่ข้างหลัง
อีกอีกสามสิบวิครับผมพาราโบลิก
กระดูกอยู่ไหน
อีกสิบกว่าวิผีหันได้
เจอกระดูก
ออกได้ออก
ออกมาดีกว่า
ลงรักสาว ออกพาราโมลิกอะโธ่อุ๊ยไอ้เหี้ยตกใจแม่งเข้าชาร์จเต็มหน้าเจอแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะอุ๊ยอุ๊ยเอาละ
ไปเร็วไปเร็ว
พาราโมลิกเอาไงอ่ะไม่ฟังแล้ว
ตอบแล้ว
โอ๊ยโอเคตอบละเร็วนั้นเร็วนั้น
อืม
ไม่ต้องหาแล้วกระดูกหาไม่เจอ
งั้นเราไปไงคือเราเจอปุ๊บเราเก็บเลยไงคือเราไม่ต้องถ่าย
ถ่ายเกลือแล้ว
เออ
สี
ถ้าเจอกระดูกเก็บเลย
คู่จริง
แปดเต็มแล้วไปแอบอยู่ไหนเนี่ยกระดูก
ทีม Parabolic ไปทิศไหนอะครับ
มันตอบตรงแคมป์อะ
ตรง
อ๋อเจออืม
ตอบตรงแคมป์ใหญ่อีกยี่สิบห้าวิ
เราต้องถามคำถามไหมครับ
ไม่อะแค่จ่อตรงที่คิดว่าผีจะอยู่อะ
ไม่ต้อง ไม่พบกระดูก
ว่าเขามาดูดดวงยาใช่ไหมไม่น่ามีหรอกสิบเก้าแปดเจ็ดเรียบร้อยไม่ทัน
มาแล้ว
ไม่มีธูป
เดี๋ยวผมโยนให้
ผมมีทูบสีม่วงไงอืมผมมีทูบสีม่วง
เรียบร้อยเลย
ใครทำพลทหารตาย
กำลังจะออกประตูอะไรเมื่อกี้
ผมไม่ไหวกับมันอะ
อืมปิดอันหน้า
ใครทำเพื่อนผมตาย
จริง
ผมมีธูปที่จุดไฟได้
ผมไม่มีตู้เหมือนกัน
ค้นหากระดูกอยู่
ไปเลยปะ
อืมกระดูกไม่รู้หายไปไหนกระดูก
ฉัน
เดี๋ยวต้องดูว่ามันอยู่ไหนมันจะบักลงใต้ดินไปแล้ว
แล้วมันเน้น เออไม่คงไม่ได้อยู่ในในในพวกไอ้ใบไม้ใช่ไหม
<chuckles> ผมว่าผมดมละเอียดนะน่าจะไม่มี
เออ ไม่น่ามีอะจะต้องดูตอนจบเกมมาอยู่โซนไหนกันได้ไง
ฉันอยู่ได้แล้ว
ไหน
ฉันไม่เห็น
กระดูกอยู่ไหนคิดแอเรีย
โดนเด็กอะ
คิดเอเรียก็ตรงหน้าห้องน้ำไงอยู่แถวเพิ่มมาเหงียน
ไหนอะ น่าจะแอบอยู่ตรงไหนสัก อ๋อมันอยู่ข้างข้างเต็นท์เขียวแน่เลย
ดูเราดูตรงไหนอ๋อ detail เหรอ
ใช่ฮะหน้าหลังๆเลยหน้าหน้าท้าย
อ๋อคิด area
คิดอะไรก็โซนถึงห้องน้ำอะแต่ก็ไม่ถึงเพอร์มาเงิน กางเขนมีคนหยิบไป
แป๊บนึงแป๊บนึงนะ
เพื่อนมี
ผี
อี เอ็ม เอฟ
ครับเอาธูปตีหัวผี
ตึง
อยู่ดีแล้ว
มันกินสมาร์ทสีม่วงมันไม่ช่วยผมเลยวะ สมาร์ทสีม่วงอ่ะอืมเนี่ยเนี่ยสมาร์ทสีม่วง
ทำใจ เดี๋ยว เดี๋ยวคุณมะม่วงก็กินยานอนแล้วอดทนหน่อย
อันนี้ผมปิดเพื่อให้มีคนหยิบของได้ง่าย ไม่หันเลยเว้ย ไปเชียร์กลับบ้าน เอาพูดว่าหันเลย
มาแล้ว มาเลย
อามาจากห้องครัว
เกิดในฟุตเต็น
โอนี่ปะเนี่ย
เออ
ยังไงวนก่อนให้มันวนก่อนดูเชิงก่อน ดูเชิงก่อนนี่จุด
เออวันนี้
ทาย
อันนี้บอกว่า
เก็บแตกอ่ะ
เก็บแตกด้วยเนี่ย
เอผ่าน
กูกระดูกเจอแล้ว
กดอีเวนต์
ถ้าเป็นโอนี่มันจะอีเวนต์บ่อย
ทุกวันนี้จริงใช่ปะ
ผมว่าใช่
สวย
อีกสิวิผีฮัน กูว่าต้องบวกลบอะนี่บวกลบสักห้าวิ เหมือนเมื่อกี้ไงนี่เหลืออยู่ห้าวิผีฮัน
บอกไม่ทัน
มันถึงไม่ทัน ใช่ไหม
มาแล้ว
ตัวอะไรเนี่ย
อดดีปะเนี่ย
โอ้นี่ตัวชัดเลยอะ
แป๊บเดียวเลยอืม
อ๋อก็รู้แล้วโอนี้แล้วทำไมไม่กลับบ้านอ่ะ
มันไม่อีเวนต์
รออีเวนต์อยู่ มันเป็นโอนี้แต่มันไม่อีเวนต์เลยอะ
มันเก็บแตกไววะ
มันงกอีเวนต์เลย
เฮ้ย เฮ้ย
อ่ะจับเวลาถึงเวลาไปจุ่ม
เวนอีเวนต์
อืม อยู่นี่ ผีอยู่ในห้องน้ำ
ไม่ผีมันเพิ่งดับคัทเอาท์ไง
อ้อ ผีซึ่งไอ้นั่นเครื่องปั่นไฟ
มันไม่อีเวนต์อะ
โอ้นี่ปลอม ตามต่อเป็นไม่มีกลับบ้านไหม
กลับดีกว่า มีมิกแล้วแหละ
อ้าวมีออฟอ่ะ
นี่ไงนี่ไงอืมมีถ่าย
เฮ้ย นี่ไง เวรแล้วอะ
ถ่ายรูปดิ
ด้วยถ่าย กลับเลย
เอาวะกลับมาเลยเลยจ้า รูปเต็มเลยใช่ปะ
มีอะไร
เอ๊ะเห็นควยผีแล้ว
ลบรูปครับลบ
เหลือสองรูปฮะ
ลบรูป
เฮ้ย เห็นควยผีด้วย
ลบรูปลบรูป
เห็นควยผีด้วย
ลบรูปครับลบรูป
ลบรูปครับลบรูป
เห็นควยผีด้วย
มาถ่ายสองรูป ผมถ่ายไปแล้วเยอะอยู่อะ
เหลือสองรูปผมถ่ายเอง
อืม ผมถ่ายไปหกแล้วอะ
เกลือ
ถ่ายแล้วรีบออกนะเดี๋ยวผีฮัน โอเค
หันก็ตายผมผมมีธูป
อ่ะกลับ
ธูปที่จุดไม่ได้
เดี๋ยวผมมีทูบสีม่วงอะ
ผีคืออะไร
โอนี่
โอนี้โอนี้
โอนี่แหละโอนี่แหละ
แหละใช่ ถ้าดูไม่ผิดนะนะ
อืมไม่แต่ละคลิปเองไง
Initiate
สี่พันสี่
เออ
จากชื่อผีแล้ว ผีน่าจะสปิริตครับผม
อ่าลืมเปลี่ยน skin อีกแล้ว
เออแทบรู้เปลี่ยน skin
บอกไว้แต่งผู้หญิงให้มันมีนม
ห้ามลืมห้ามลืม
อืม
อีเวนต์เฮ้ยแคป
มีอะไรอะ
กล้องอ่ะกล้องอ่ะ
เอ่อ Repel
เร็วเร็ว
ไม่เห็น
Motion Sensor อี
เออ
เอ็ม เอฟ
ยิ้มสวยยิ้มสวยเอ้า interact สองดาวแล้วเนี่ย
มัน interact ได้ไงอ่ะพ่อมึงอ่ะ
เกมดีเกมดี โกสองดาวด้วย
เฮ้ยมาอีกแล้ว
เฮ้ยผีมา
มาแล้วมาแล้ว
ลบรูปเร็วลบรูปเร็ว
เฮ้ย เอ้ามาไวไปไวเว้ย
มาโอนี่มาโอนี่
แม่งมาไวไปไวด้วย
กางเขน บึ้ม
บึ้มไปแล้ว
กางเขนบึ้มไปแล้ว อ้าว แสดงว่าเกิดหน้าบ้านเหรอ?
มันอีเวนต์ไง
ใช่
เมื่อกี้มันอีเวนต์พอดี เหมือนไอ้ที่ผมโดน โดนไม่หักคออ่ะ ไม่ดิโดนไอ้ไม้ลิง หักคอ ซ้าย พี่น่าจะเต็นขาว
ผีมาจากไหนวะ
น่าจะเต็นขาวอะ ไว้เต็นข้างๆมันตบเนี่ย หัน
มาแล้ว อืม มาทางซ้ายเต็นท์ทางซ้าย
ผีช้าว่ะ เฮ้ย ไรจูเหรอ ซ่อนแล้วซ่อนแล้วจงไม่เห็นจงไม่เห็น
ไป
จุดแล้ว
ก็ดูอยู่เต็นน้ำเงิน
โอเคครับ
ผีมันคืออะไรเนี่ย
ไม่รู้เลย
กระดูกอยู่ตรงไหนเหรอครับ?
เต็นน้ำเงิน
ในเต็นท์น้ำเงินอะ
เต็นท์น้ำเงิน
แค่ติดหรือเปล่าโอเคติด
ไม่เห็นเลย
ผมถ่ายแล้วผมถ่ายแล้ว
เก็บไปแล้วใช่ไหมครับ?
ใช่
อา
เอารูปเต็มแล้ว
อืม
จะถ่ายมันสักหน่อย
มันคือตัวอะไรเนี่ย
ไม่รู้
โอนี้เหรอ
ทำลายหลอดไฟไปแล้ว
เอ้ยผมว่าโอนี้เนี่ย
เราดูจะเป็นสปิริตหรือไม่ ไม่ใช่แหละ เศร้าใจ
มาจากไหนวะ
ลองลองเรียกหน่อยฮะมันอยู่ที่เต็นท์เหลืองอะ
เรียกแล้ว
เฮ้ยไม่มาเหรอ
เออ
อืมแน่นอนแล้ว
เรียกแล้วเนี่ยเรียกแล้วเนี่ย
โอ้ Banshee แน่นอนนะ
ใช่ใช่
Banshee ฮะ Banshee ที่มันเล็งคนอยู่นอกบ้านไง
ใช่ใช่
ที่มันเลยไม่วิ่งมาหา
บัญชีบัญชีบัญชีไป
ก็เดี๋ยว
เข้าเข้าทุกคน
Banshee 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 ฮะเข้าบ้านเดี๋ยวผมจะปีนรั้วเข้าไปแล้ว
ไปเทส มันต้องเลือกใครนะที่อยู่ในนี้อะ
หยอกหยอก
มันเล
มันเล็ง
นะทุกคน
งใครอ่ะ
เข้าไป
หยอกหยอกนะหยอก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  เป็นโยไคถูกแล้ว
โอ้หมดแล้วหมดแล้ว โยไกครับโยไกโยไก
แต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดเล่นสี่คนอ่ะผมว่ามีสิทธิ์ Banshee
<chuckles>
กูนี่กูเล่นคนเดียวเสร็จแล้วเสร็จแล้วมันเสร็จแล้วมันไม่มาหาเนี่ย โยไคโยไค ก็รอบไม่น่าใช่มั้ง ไม่น่าใช่หรอก หวังว่า
ไม่ใช่หรอ
อืม
ไลจู
บอก
ฮะ
บอกแล้วว่าไรจู
ไม่เรียกแล้วไม่มา โดนหลอกโดนหลอก
หลอกจริง
ไม่ ตอนแรกผมบอกแล้วว่าไรจูมันมาไวหน้าบ้าน
อ๋อ
ไม่มีใครเชื่อผมไงผมน้อยใจ
เจ๊มันเจ๊มันเจ๊
นี่มันแก๊งสาวล้วนเลยปะเนี่ย เธอเธอเธอ
ที่เราเป็นเก๊ง
ใช่ไหมครับว่าไรจูมันจะชอบเว้นสีแดง
โดนไลจูหลอก
อืม
อืม เฮ้ยเดี๋ยวผมจะเจอมัวลอยฮันตอนสามนาทีเลยฮะ มัวลอยบ้านไหนวะเนี่ย นี่โดนทุบเราหายไปเลยตั้งสามนี่ ก็คือนี่หายไปตั้งสามนาที
โอ้ จับรูปผี
อืม แล้วมันก็เดินปกติด้วยไงไอ้ที่มอลอยที่ผมเจอมันเดินปกติ ก็เฝ้ารถสามคน
เอาธูปแบบ ตอนไล่ผี Chasing someone นี่ก็คือตัวเองก็นับใช่ไหม? หรือว่าเรา เราต้องเพื่อ เราต้องเป็นคนโยนให้เพื่อน
น่าจะ
จุดใส่ก็ได้
รู้สึก
เฮ้ยใครเปิดประตูเล่นน่ะหยิบของไม่ได้
เอ๊ะ ผีดับตะเกียงปะ ผีน่าจะดับตะเกียง
เกลืออยู่ไหนเกลืออีกอันนึงอยู่ไหนเกลืออีกขวดอะ
อยู่บนรถไง อยู่บนรถหนึ่ง ผมจะเอาเกลือสีม่วงไป
นี่โยนให้แล้ว
ขอ smudge stick สีม่วงหน่อย
อ่าอ่าอ่าสีม่วง
<laughs> ของวิเศษ
เดี๋ยวผมจุดเดี๋ยวผมจุดเล่นกับมันเลยเราดู คุณรอดูนะ
อีเวนต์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 
อีเวนต์อีเวนต์
ไม่ใช่เวท
บึ้มเลยเว้ย
โอ้ย
เหลี่ยมจริงๆ ทำไมภาพไอเดจาวูมาลอยเข้าหน้าแล้วผม
หือ กางเขนบึ้ม
ไม่เลย นี่ผมวงไม้ลิงกัน
อีเวนต์อีกแล้ว
อืม
ยิ้มสวยๆยิ้มสวย
แกะ
แม่ง
ๆอืมยิ้มสวย
ล่าสักทีเหอะล่าเถอะ
เนาะ ลีลาจัด ลีลาจัด
อย่าลีลา หนุ่มนะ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  หนุ่มนะหนุ่มนะ ขอวอหน่อย ขอวิทยุหน่อย
วอ วอ ได้
ผมจะคุยกับมันว่าหนุ่มนะหนุ่มนะ
ไอ้หยา
เดี๋ยวผมจะถามมันว่าจะเอาครัวซองหรือว่าจะเอามันบด
ดับเทียน
โหลโหลจะเอาครัวซองหรือว่าจะเอามันบด โหลโหล
ช้ามาแต่มันตอบอะ
ผีผี จะเอาครัวซองหรือว่าจะเอามันบด
มันตอบได้ฮาจริงอะมันตอบอะ
ถ้ามันบอกว่าเอามันบดอ่ะ เดี๋ยวก่อน จะเอาครัวซองหรือว่าเอามันบด เหี้ย
มาแล้ว
ไม่ใช่ไมลิง
ไดจูเหรอ ไดจูเหรอ นี่ผมจุดนะ เฮ้ยไลจูเหรอ ไอ้เหี้ยผมตาย
ใช่เปล่า
อือ
อ้าว
อ้าว
ทูบ ทูบสีม่วง
ทุบหมดทุบหมด
หมด
ทุบหมดทุบหมด
แย่แล้ว
ทุบทุบสีม่วงหมด
เอ๊ะ กล้องอยู่ไหนนะ
อ้าวก็ดูอยู่ เต็นท์ขาวเต็นท์เล็กอะ
อา
โอเคครับ quest เสร็จหมดแล้ว
อีเวนต์
หือ มันแก้ตรงไหน อันเนี้ยเหรอ อันนี้ตะเกียงเปิด ไฟเปิด
ไรจูเหรอ
เจ็ดวิผีฮัน บวกลบก็ อ้าวเราหมดเลย ผม อันนี้พอจะจะจะทุ่มสุดตัว ผมจะทุ่มสุดตัว
อืม
ดับคัดเอาซะด้วย
เอาแล้ว
มาแล้วทางซ้าย
เอ๊ะใช่เหรอไม่น่าใช่มั้งอะไรจูคนไวแล้วอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวอะไรครับนี่
จตุรเทพแน่เลยสักตัวหนึ่ง
คิดแล้วบอกตอบไหม มาด้วย
เป็นไง
One for all โง
ทีหลังอย่าไปหา ทีหลังอย่าไปหาถือ Smudge Stick สีม่วงนะ
ไปแล้ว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 
โอเค
ผมบอกเลยคุณมะม่วงทำผมตายอะ
ฮะ
สมัครสติ๊กวิเศษ
ก็คุณให้ Smudge Stick สีม่วงผมมา แล้วผมจะจุดยังไง
อ๋อจริงๆมันต้องปาใส่หัวผีอะ
อ๋อ เดี๋ยวเอาใหม่
อืมมัน <laughs> อย่างนี้ ตอบแมนแล้วกัน
ผีเป็นอะไร
ไม่รู้ว่าเดา
ดันผี
ทำไม
ตอบแม่ตอบแม่แล้วกัน
เดาเดาว่าจ จตุรเทพ กอเรียวไปกอเรียวไป
แหม
จตุรเทพ
เอ๊ะ เสร็จแล้วผีแล้วผีไม่ได้เปิดไฟปะ
ไม่ มันปิดอย่างเดียว
อ๋อ แม่แล้วกันนี่คิดแล้วมาเอาตอบแม่
เบนชี
เอ้ยแบนชี นี่มันมาแล้วมันมาแล้ว